ขอน้ำเต้าหู้ข้างหน้าหน่อย ชุดหยิบได้เลยค่ะ
งานวันนี้นะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับโดยท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองซึ่งเป็นประธานของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับได้มอบหมายให้ผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษและจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็อยากดูแลทุกๆท่านนะครับวันนี้ท่านจะได้รับถุงผ้า ถุงผ้าหนึ่งผืนเดี๋ยวท่านขับมอเตอร์ไซค์ตามคิวเลยนะครับออกไปด้านหน้าจะมีเจ้าหน้าที่ให้ถุงผ้าท่าน ท่านก็เอาถุงผ้าเปิดออกท่านจะได้รับผ้าห่มหนึ่งผืน นะครับได้รับคอมมานโด เครื่องดื่มคอมมานโดห้าขวดนะครับอยู่ในถุงผ้าเสร็จแล้วไข่ไก่อีกสามสิบฟองอยู่ในถุงผ้า นะครับแล้วก็จะได้รับเงินสุดท้ายคือห้าร้อยบาทแล้ว
แต่กี่โมงคะ
ที่หนึ่งครับ
มารอตีหนึ่งเหรอคะพี่ ยอด
ดีใจครับ
มาจากไหนคะมาไกลไหม
มาจากแมคโครครับ
อ๋อวิ่งแมคโครแมคโครฝั่งตรงข้ามฝั่ง
ครับครับแยกเชียงแก้วครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เสร็จแล้วจะไปทำงานต่อหรือว่าไงคะ
ไม่ไหวครับง่วงนอนนอน
ไม่ไหว ง่วงนอนค่ะ
นอนเลยครับ
อยากให้พี่ท็อปทำทำโครงการแบบนี้อีกไหมคะ
อยากให้มีเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้ตังค์มีแผนจะไปทำอะไรคะ
ก็เก็บไว้เผื่อทำบุญทำบุญบ้างครับ
อ๋อ
นี่คือเสียงจากปากคนแรกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณบินด้วยนะครับ ที่มีน้ำใจกับเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะครับ ที่มีแจกอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับใจทุกคนนะครับที่เขาก็ <laughs> ดีใจกันมาก <laughs> ที่ได้มาครับ
ค่ะ